สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่channel หมอหมีเม้าท์มอยช่องของคนขี้เมาและรักสุขภาพนะครับ วันนี้ครับหมอหมีจะมาแนะนำ ห้า วิธีรักษาออฟฟิศซินโดรมช่วง Work from home นะครับอ่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจเลยทีเดียวครับ ในช่วงที่มีการระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับทำให้หลายคนต้อง Work from home ทำงานอยู่ที่บ้านครับ และโดยส่วนใหญ่ต้องทำงานผ่านคอมพิวเตอร์ มือถือแล้วก็แท็บเล็ตนะครับ เป็นเวลาหลายชั่วโมงในแต่ละวันนะครับ ส่งผลทำให้หลายคนมีอาการปวดบริเวณคอ บ่าไหล่นะครับ ซึ่งเป็นกลุ่มอาการที่เรียกว่าออฟฟิศซินโดรมนั่นเองครับ บางคนเนี่ยมีอาการรุนแรงนะครับ ปวดมากนะครับทำให้รบกวนชีวิตประจำวัน แล้วก็รบกวนการทำงานครับ ดังนั้นครับวันนี้หมอหมีเลยจะมาแนะนำครับ ห้า วิธีดีๆนะครับที่จะช่วยรักษาออฟฟิศซินโดรมแก้ปัญหาอาการปวดคอบ่าไหล่ช่วงที่เรา work from home นะครับ รับรองเลยครับว่าถ้าทำครบทั้ง ห้า วิธีนี้นะครับ อาการปวดคอบ่าไหล่ของคุณก็จะดีขึ้นครับ เดี๋ยวเรามาฟังกันครับว่าห้าวิธีนี้มีอะไรกันบ้างครับ วิธีที่หนึ่ง นั่งทำงานด้วยท่าที่เหมาะสมนะครับ ออฟฟิศซินโดรมส่วนใหญ่เกิดในคนที่นั่งทำงานด้วยท่าที่ไม่เหมาะสมเป็นเวลานานๆครับทำให้ใช้กล้ามเนื้อมัดเดิมๆซ้ำๆซ้ำๆต่อเนื่องเป็นเวลานานนะครับทำให้กล้ามเนื้อมัดนั้นเนี่ยเกิดการอักเสบขึ้น เมื่อกล้ามเนื้อเกิดการอักเสบก็จะทำให้เรามีอาการปวดนะครับ บริเวณคอ บ่าไหล่ แล้วก็สะบักของเราได้นะครับ ถ้าไม่ได้รับการแก้ไขนะครับ อาการปวดก็จะเป็นรุนแรงมากขึ้นครับ บางคนเนี่ยมีอาการอ่อนแรงแล้วก็มีอาการชาบริเวณแขนและมือได้เลยทีเดียวนะครับ ดังนั้นการนั่งทำงานด้วยท่าที่เหมาะสมเนี่ยจึงเป็นสิ่งสำคัญนะครับ อันดับแรกนะครับให้เลือกเก้าอี้นั่งทำงานที่เหมาะสมนะครับ ในส่วนของเบาะนั่งครับต้องมีขนาดรองรับการวางต้นขาของเราได้เต็มที่นะครับ แล้วก็ความสูงของเก้าอี้เนี่ยต้องเหมาะสมด้วยนะครับ ไม่สูงหรือว่าต่ำจนเกินไปครับ จนขาของเราลอยหรือว่าเข่าเรางอครับ วิธีสังเกตง่ายๆนะครับ เวลาเรานั่งแล้วเนี่ยนะครับ เท้าของเราต้องเหยียบพื้นพอดีครับ แล้วก็เข่าเนี่ยทำมุมประมาณ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อยสิบ องศานะครับ จึงจะเป็นเก้าอี้ที่มีความสูงที่เหมาะสมกับเราครับนอกจากนี้เก้าอี้ที่เราเลือกเนี่ยควรมีพนักพิงนะครับ เวลานั่งเนี่ยแนะนำว่าให้นั่งหลังชิดพนักพิงเลยครับ หลังตรงนะครับอาจเอนได้เล็กน้อยครับ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยปรับคอมพิวเตอร์ของเราครับที่เราทำงานเนี่ยครับให้อยู่ในระดับสายตานะครับ ไม่สูงหรือว่าต่ำจนเกินไปนะครับ ก็จะเป็นการนั่งทำงานที่เหมาะสมนะครับ จะช่วยบรรเทาอาการออฟฟิศซินโดรมของเราได้ดีมากๆเลยครับวิธีที่สอง เปลี่ยนอิริยาบถให้บ่อยขึ้นนะครับ การที่เรานั่งทำงานเป็นเวลานานๆ โดยที่เราไม่เปลี่ยนท่าเลย ไม่เปลี่ยนอิริยาบถเลยเนี่ยนะครับ ก็จะทำให้กล้ามเนื้อของเราเนี่ยครับมีความเครียด มีการหดเกร็งนะครับ จนทำให้เรามีอาการปวดบริเวณคอบ่าไหล่ของเราขึ้นมาได้นะครับ ดังนั้นแนะนำเลยครับ เวลานั่งทำงานเกิน หนึ่ง ชั่วโมงขึ้นไปแล้วเนี่ยแนะนำว่าให้เปลี่ยนท่าบ้าง เปลี่ยนอิริยาบถบ้างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเดินเข้าห้องน้ำก็ได้นะครับ หรือว่าไปยืนพักนะครับ บริเวณหน้าต่างแล้วมองไปที่ไกลๆแบบนี้ก็ได้นะครับ ก็จะช่วยทำให้กล้ามเนื้อของคุณเนี่ยผ่อนคลายนะครับทำให้อาการปวดคอบ่าไหล่ของคุณดีขึ้นได้ครับต่อมาวิธีที่สาม บริหารยืดกล้ามเนื้อนะครับ การยืดกล้ามเนื้อนะครับเป็นสิ่งจำเป็นและก็สำคัญมากๆเลยนะครับในการที่จะรักษาออฟฟิศซินโดรมนะครับ การยืดกล้ามเนื้อจะทำให้กล้ามเนื้อเนี่ยผ่อนคลายมากขึ้นนะครับ ลดการหดเกร็งลดการตึงตัวครับ ซึ่งเป็นสาเหตุทำให้เราเนี่ยมีอาการปวดบริเวณคอบ่าไหล่ของเรานะครับ ดังนั้นแนะนำเลยครับว่าให้เราเนี่ยยืดกล้ามเนื้อบริเวณคอบ่าไหล่แล้วก็แขนของเรานะครับ อย่างน้อยเนี่ยประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีก็ได้นะครับ ช่วงที่เราพักจากการทำงานครับ ก็จะช่วยบรรเทาอาการปวดคอบ่าไหล่ของเราได้ครับวิธีที่สี่ ประคบอุ่นนะครับ การประคบอุ่นก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับ ที่จะช่วยบรรเทาอาการปวดคอบ่าไหล่ของเราได้นะครับ เพราะว่าความร้อนเนี่ยครับก็จะไปทำให้เส้นเลือดขยายตัวนะครับ ส่งผลทำให้กล้ามเนื้อของเราเนี่ยคลายตัวไม่หดเกร็งนะครับ ก็จะลดอาการปวดของเราได้นั่นเองครับ แนะนำเลยครับว่าให้เราประคบอุ่นนะครับ บริเวณที่เราปวดเนี่ยประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีนะครับ ในแต่ละวันประมาณ สองถึงสาม ครั้ง ก็จะช่วยบรรเทาอาการปวดคอบ่าไหล่ออฟฟิศซินโดรมของเราได้ครับ แต่ก็มีข้อควรระวังนะครับ ไม่ควรที่จะประคบด้วยอุณหภูมิที่ร้อนจนเกินไป หรือว่านานจนเกินไปครับ เพราะว่าจะทำให้ผิวหนังของคุณอักเสบได้ครับวิธีที่ห้า รับประทานยาแก้ปวดนะครับ ในช่วงที่ทำงานอยู่บ้านในสถานการณ์แบบนี้ครับ ควรปรึกษาเภสัชกรนะครับ เพื่อหาตัวช่วยบรรเทาปวดติดบ้านเอาไว้นะครับ สำหรับใครที่มีอาการออฟฟิศซินโดรมนะครับ ปวดคอบ่าไหล่มากๆนะครับ ไม่ว่าจะปรับการนั่งทำงานก็แล้วนะครับ ประคบอุ่นก็แล้ว หรือว่ายืดกล้ามเนื้อก็แล้วครับ แต่อาการปวดก็ยังไม่ดีขึ้นนะครับ แนะนำว่าให้รับประทานยาแก้ปวด เพื่อบรรเทาอาการปวดคอบ่าไหล่ของคุณได้นะครับ แต่ถ้ารับประทานยาไปแล้วอาการก็ยังไม่ดีขึ้น แนะนำว่าให้ปรึกษาแพทย์และก็เภสัชกรเพื่อทำการตรวจรักษาต่อไปครับ และนี่คือทั้งหมด ห้า วิธีนะครับ ที่จะช่วยรักษาออฟฟิศซินโดรมช่วง Work from home นะครับ ลองนำไปปฏิบัติกันดูครับ รับรองเลยครับว่าอาการปวดคอบ่าไหล่ของคุณเนี่ยจะดีขึ้นแน่นอนนะครับ ถ้าใครถูกใจคลิปนี้ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามช่องหมอหมีเม้าท์มอยด้วยนะครับ แล้วเรามาเจอกันครับทุกๆเช้าวันอังคาร วันพฤหัส แล้วก็เช้าวันเสาร์นะครับ บ๊ายบาย